ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความหิวโหยและหนาวสั่น และกำลังเดินเข้าครัวด้วยความยากลำบาก ตู้เย็นว่างเปล่า พ่อกับแม่คงไม่มีเงินอีกแล้ว ฉันสงสัยว่าจะหาอาหารได้ที่ไหน และฉันก็นึกถึงห้องใต้ดิน แม่ชอบเก็บอาหารกระป๋องไว้ที่นั่น เมื่อลงไปที่ชั้นใต้ดิน ฉันเอาเท้าไปโดนของอะไรบางอย่าง มันแปลกมาก เราไม่เคยมีเสบียงแบบนี้ เปิดไฟแล้วฉันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง จากพื้นถึงเพดานห้องใต้ดิน มันเต็มไปด้วยไหแก้วที่มีเงินอยู่ มันมาจากไหนกัน ฉันเห็นข่าวเมื่อวานนี้ว่าตำรวจพบของซ่อนที่คล้ายกันในการครอบครองของพวกนักเลง ฉันไม่อยากคิดอย่างนั้นกับแม่ แต่พ่อของฉัน เขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องบางอย่างหรือเปล่า พ่อของฉันเคยเป็นคนที่มีความลับมาก แต่ไม่นานมานี้เขาแทบจะหยุดสื่อสารกับฉันและแม่โดยสิ้นเชิง เมื่อไม่นานมานี้ฉันเห็นเขาเถียงกับใครบางคนทางโทรศัพท์ และเมื่อพ่อสังเกตเห็นฉัน เขาโกรธมากและกระแทกประตูใส่หน้าฉัน พ่อของฉันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับมาเฟียหรือเปล่า ฉันผลักความคิดแย่ๆออกไป เขาไม่ใช่คนแบบนั้น พ่อดูแลฉัน เขาทำงานสองที่เพื่อให้ฉันซื้อยาได้ หัวใจของฉันมีปัญหาตั้งแต่เกิด และมันก็แย่ลงทุกวัน ทันใดนั้นประตูหน้าบ้านก็ดังขึ้นจากชั้นบน และฉันก็ได้ยินเสียงแม่ของฉัน ฉันรีบเดินขึ้นไปชั้นบนและถามทันที เงินจำนวนมากมายในห้องใต้ดินของเรามาจากไหน แต่แม่ของฉันรู้สึกประหม่าอย่างเห็นได้ชัด และรีบบอกว่าอย่าแตะต้องอะไรในนั้น แล้วเข้านอนซะ ฉันยังอ่อนแอเกินไป มันเหมือนคำโกหก นี่แม่กับพ่อซ่อนอะไรจากหนูหรือเปล่า แต่เธอบอกเพียงว่าเธอมีปัญหามากมาย และเธอสัญญาว่าจะหาคำตอบเรื่องขวดโหลมีเงินเหล่านั้น จากพ่อของฉันในวันนี้ เมื่อแม่และฉันทานอาหารเย็นด้วยกัน ฉันรู้สึกไม่สบายตัวหลังกินข้าวฉันจึงกินยาประจำตัวแล้วสติของฉันก็เริ่มพร่าเลือน แม่พาฉันขึ้นไปชั้นบน และทันทีที่นอนลงฉันก็หลับสนิท ในตอนเช้า ฉันถูกปลุกด้วยเสียงบางอย่าง พ่อแม่ของฉันกำลังเถียงกันเสียงดังในครัว ฉันเดินไปหาพวกเขา เมื่อพ่อแม่เห็นฉันที่ทางเข้า พวกเขาก็เงียบลง พ่อบอกว่ามีอะไรจะบอกฉัน เรามีเงินจำนวนมหาศาลเก็บไว้ในห้องใต้ดินของเรา แต่มันเป็นเงินของใคร ปรากฏว่าแจ็คเพื่อนบ้านของเราได้นำไหมาไว้ในห้องใต้ดิน เขาเป็นนักต้มตุ๋นและลากพ่อแม่ของฉันไปช่วยเขาซ่อนเงินที่เขาขโมยมา นี่มันเป็นอาชญากรรม พ่อกับแม่สามารถถูกจับเข้าคุกได้เลย ทันใดนั้นแม่ของฉันก็เริ่มร้องไห้ และบอกว่าพวกเขาทำเพื่อฉัน แจ็คจ่ายค่าห้องใต้ดินให้พวกเขา และขอบคุณเขาที่ทำให้เราสามารถซื้อยาได้ ฉันรู้สึกละอายใจที่สงสัยพ่อ ทั้งสองพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยฉัน แต่ฉันไม่อยากให้พวกเขาต้องเข้าคุกเพราะฉัน ฉันไม่ต้องการให้พวกเราทุกคนต้องติดคุก ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจคุยกับแจ็คด้วยตัวเอง ฉันจะไปบอกให้แจ็คเอาเงินของเขาไปโดยเร็ว และถ้าเขาไม่ทำอย่างนั้นฉันจะไปแจ้งตำรวจ แม่บอกว่าฉันกังวลมากไปและบอกให้ฉันกินยาอีกครั้ง ไม่งั้นฉันอาจจะอาการกำเริบ ฉันกินยาปกติและเมื่อพ่อแม่ออกไปทำธุระ ฉันก็ไปหาเพื่อนบ้านทันที ฉันไปที่บ้านของเขาและมองไปที่หน้าต่างแจ็คมีกระเป๋ายิมอยู่ในครัวซึ่งเหมือนมีบางอย่างสั่นคลอนในนั้นไหเงินคนเจ้าเล่ห์อย่างเขายังไม่ย้ายทุกอย่างไปที่ห้องใต้ดินของเรางั้นเหรอหัวของฉันหมุนติ้วด้วยความโกรธและฉันก็ถอยหลังไปจนปัดไปโดนของบางอย่างข้างหน้าต่างมันล้มลงไป ฉันหวังว่าแจ็คจะไม่ได้ยินฉัน ฉันมองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้งแต่ไม่มีใครอยู่ในครัวและแล้วฉันก็ได้ยินเสียงจากข้างหลังเธอมาทำอะไรที่นี่ มันคือแจ็ค เขาถือพลั่วขนาดใหญ่ไว้ในมือ มันสายเกินไปที่จะถอยหนีฉันเลยโพล่งออกไปว่าฉันจะส่งเขาให้ตำรวจเขาต้องปล่อยพ่อแม่ของฉันไปเดี๋ยวนี้เขาพูดด้วยความประหลาดใจว่าเขาไม่รู้ว่าฉันพูดถึงอะไรจากนั้นเขาก็หยิบขนมออกมาจากกระเป๋าและยื่นให้ฉันนี่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นของโปรดของคุณนะของโปรดฉันไม่เคยกินขนมมาก่อนเลยในชีวิตบางทีเขาอาจจะต้องการวางยาฉันฉันถอยหนีด้วยความตกใจและวิ่งอย่างสุดความสามารถไปที่บ้าน แต่แจ็คไม่ตามฉันมามันหมายความว่ายังไงที่รั้วบ้านฉันวิ่งเข้าไปหาแม่เธอยุ่งอยู่ในสวนและถามทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นฉันตะโกนว่าแจ็คอันตรายและฉันต้องโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้ แต่แม่บอกว่าเธอไม่รู้ว่าฉันกำลังพูดถึงอะไร แต่เมื่อเช้านี้เราเพิ่งคุยกันเรื่องเงิน แม่มองมาที่ฉันด้วยความไม่เข้าใจ เรายากจนและเราไม่เคยมีเงินเลย เธอหมายถึงอะไร ฉันจับมือแม่แล้วลากเธอไปในชั้นใต้ดินเพื่อโชว์เงินให้เธอดูฉันเกือบจะหาสวิตช์ไฟไม่เจอในนั้นหลอดไฟส่องสว่างเป็นเวลานานและในที่สุดเมื่อมันสว่างขึ้นห้องใต้ดินว่างเปล่าเป็นไปได้ยังไงแม่ของฉันมองฉันอย่างเศร้าๆทันใดนั้นฉันก็ได้ยินเสียงฝีเท้ามีคนมาหาเรามันคือแจ็คเขาใกล้เข้ามาแล้วประตูเปิดออกและฉันก็เห็นพ่อของฉันยืนอยู่ตรงทางเข้าเขาถามฉันว่าทำไมฉันถึงอยู่ชั้นใต้ดินอีกแล้วฉันอธิบายเกี่ยวกับไหเงินอย่างคลุมเครือแต่พ่อบอกว่าฉันคงหลอนจากยาชุดใหม่ และฉันต้องไปพบแพทย์อย่างเร่งด่วนนี่มันอะไรกัน แม่คะ ทำไมแม่ไม่พูดอะไรล่ะ เธอจับแขนของฉันเบาๆแล้วผลักฉันไปที่ทางออกไม่แม่จะทำอะไรกับฉันฉันไม่ไป แจ็คคงขู่พ่อแม่ของฉันใช่ไหมจนพวกเขาคิดจะส่งฉันไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาความลับให้เขาเราต้องออกไปและวิ่งไปหาตำรวจฉันจะส่งแจ็คให้กับเจ้าหน้าที่และฉันจะทำให้แน่ใจว่าพ่อแม่ของฉันจะไม่ติดคุกด้วยฉันวิ่งไปที่ประตูแต่พ่อจับฉันไว้แน่นปล่อยฉันไปฉันผลักเขาออกไปและพยายามวิ่งออกไปข้างนอกแต่แม่ของฉันกั้นประตูหน้าไว้แล้วฉันต้องวิ่งไปทางอื่นจากนั้นฉันก็วิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ไปที่ห้องนอนของฉันเสียงฝีเท้าของพ่อดังอยู่ข้างล่างทันทีที่ฉันอยู่ในห้องฉันก็ล็อกประตู และรีบวิ่งไปที่หน้าต่าง แต่ถ้าฉันกระโดดฉันอาจจะหมดสติทันทีเพราะความอ่อนแอของตัวเอง ฉันกำลังคิดหาวิธีหนีอื่นแต่ทันใดนั้น พ่อของฉันก็จับลูกบิดประตูและถามฉันว่าทำไมฉันถึงปิดประตู ฉันไม่ได้พูดอะไรแล้วฉันก็ได้ยินเสียงดังปัง พวกเขาคิดจะพังประตู ไม่มีทางอื่นแล้ว ฉันปีนขึ้นไปบนขอบหน้าต่าง หลับตาปี๋ และก้าวไปข้างหน้า ฉันลงจอดได้แย่มาก ฉันคิดว่าข้อเท้าของฉันบาดเจ็บ แต่ฉันต้องรีบไป แม้ว่าพ่อแม่ของฉันจะช่วยปกปิดให้แจ็ค แต่ฉันเท่านั้นที่สามารถบอกความจริงและช่วยพวกเขาได้ การวิ่งเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมาก การมองเห็นของฉันก็เบลอ แต่แล้วฉันก็เห็นสถานีตำรวจอยู่ข้างหน้า เหลืออีกนิดเดียว ทันใดนั้นฉันก็ได้ยินเสียงคำรามของเครื่องยนต์ พ่อแม่ของฉัน พวกเขาตามฉันมา ฉันวิ่งต่อไปพยายามไม่มองย้อนกลับไป จากนั้นเสียงเครื่องยนต์ก็หยุดลง เกิดอะไรขึ้น แล้วฉันก็ถูกคว้าและลากกลับไป ลูกคิดจะไปไหน มีเสียงพูดอยู่ในหูของฉัน ฉันพยายามจะดึงออกไป แต่เรี่ยวแรงของฉันหมดลง และพ่อแม่ก็บังคับให้ฉันขึ้นรถ ล็อกประตูปิดสนิท แม่กอดฉันไว้แน่นตลอดทาง และเมื่อเราขับรถขึ้นไปที่บ้าน ฉันเห็นแจ็คอยู่ที่หน้าต่าง เขากำลังรดน้ำในสนามหญ้าใกล้ๆที่พัก และเหลือบมองมาที่ฉัน ฉันคิดว่าเขารู้ว่าฉันต้องการส่งเขาให้ตำรวจ ทันทีที่เรามาถึง พ่อโยนฉันเข้าไปในห้องใต้ดิน และขังฉันไว้ เขาบอกว่าทั้งหมดนี้จะเป็นผลดีต่อฉันเอง ฉันตัวสั่นและพยายามปีนบันไดแต่ฉันไม่มีแรง แล้วฉันก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่ด้านหลังกำแพง ฉันตัวแข็งด้วยความหวาดกลัว พวกเขาคิดจะทำอะไรกับฉัน ทันใดนั้นอิฐหลายก้อนก็หลุดออกมาจากกำแพง พร้อมกับมีใบหน้าปรากฏขึ้นในช่อง มันคือแจ็ค เขาจับฉันจนได้ ตอนนี้ฉันตายแน่นอน ฉันรู้สึกเหมือนจะเป็นลมจนแทบจะยืนไม่อยู่ มานี่ไม่ต้องกลัว แจ็คพูดเบาๆ ไม่ล่ะ ฉันบอก จากนั้นแจ็คก็ล้วงเข้าไปในกระเป๋าเพื่อหาอะไรบางอย่าง หัวใจของฉันจมดิ่ง แต่ทันใดนั้นเขาก็ยื่นขนมให้ฉัน และบอกว่าความหวานจะทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นอย่างแน่นอน ลูกอมอีกแล้วเหรอ จู่ๆแจ็คก็ถามว่าพ่อแม่ของฉันส่งขนมจากเขาให้ฉันหรือเปล่า ไม่แน่นอน เรากินผักกันมาตลอดชีวิต เขาประหลาดใจมาก เขาบอกว่าเขาคิดมานานแล้วว่าพฤติกรรมของพ่อแม่ฉันน่าสงสัย ขณะที่เราขับรถผ่านไป เขาสังเกตเห็นใบหน้าที่เปื้อนน้ำตาของฉัน จากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงรถดังจากชั้นใต้ดิน แจ็ครู้ว่าบ้านของเราเชื่อมต่อกันด้วยทางใต้ดิน เขาจึงตัดสินใจมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ทันใดนั้นฉันก็ได้ยินเสียงประตูห้องใต้ดินเปิด เป็นพ่อ หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แจ็คบอกว่าเราต้องวิ่งให้เร็วที่สุด เราเกือบจะเบียดเข้าไปในช่องแคบนั้นไม่ได้ ฉันอ่อนแอเกินไป แล้วแจ็คก็อุ้มฉันขึ้นในอ้อมแขนของเขา อากาศเหม็นอับทำหัวของฉันเริ่มพล่ามัว และฉันก็สลบไป สิ่งสุดท้ายที่ฉันจำได้คือแสงบางๆข้างหน้า ฉันตื่นขึ้นมาที่บ้านของแจ็ค กลับกลายเป็นว่าเขาโทรหาตำรวจแล้ว พ่อกับแม่ถูกควบคุมตัวไปที่สถานีตำรวจ ใครจะไปคิดว่ามันจะจบลงแบบนี้ หลังจากนั้นการพิจารณาคดีที่ยาวนานก็เริ่มขึ้น และฉันก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น และในการประชุมครั้งสุดท้าย ฉันก็ได้รับรู้ความจริง ตลอดเวลาที่ผ่านมาพ่อกับแม่ให้ยาปลอมกับฉัน ไม่ใช่ยาจริง ฉันจึงมีอาการแย่ลง และเงินที่พ่อและแม่ได้รับจากกองทุนการกุศล พวกเขาเก็บไว้เพื่อตัวเอง และซ่อนมันอยู่ในห้องใต้ดิน แจ็คไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมันจริงๆ ตำรวจไม่เคยพบไหเงินเหล่านั้น แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ฉันใส่ใจ แต่เป็นความจริงที่ว่าคนใกล้ชิดของฉันหลอกใช้ฉันมาตลอด เพื่อเงิน ฉันไม่อยากจะเชื่อ พ่อกับแม่ของฉันถูกสั่งขังเป็นเวลา10 ปี และฉันกำลังจะถูกส่งไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า หมอยังบอกว่าฉันคงมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน เพราะไม่มีเงินเพียงพอสำหรับการรักษาได้อีก ชีวิตของฉันจบสิ้นแล้ว แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือ แจ็คตัดสินใจที่จะรับฉันไปดูแล และเมื่อเอกสารพร้อม ฉันคิดจะเตรียมอาหารเย็นขอบคุณเขาด้วยซูกินี่ในสวนของที่บ้าน ฉันคงมีชีวิตอยู่อีกไม่นาน แต่ในช่วงเวลาที่เหลือ ฉันอยากจะตอบแทนความเมตตาของชายที่ช่วยชีวิตฉันไว้ ฉันแทบจะไม่ได้ไปที่สวนของพ่อแม่ และแจ็คก็เห็นฉันที่นั่น เขารีบเข้ามาช่วยฉัน เรากำลังตัดซูกินี่เมื่อเห็นเศษแก้วชิ้นหนึ่งใต้พุ่มไม้ มันคืออะไร แจ็คเริ่มขุดดินอย่างรวดเร็ว และนาทีต่อมาเขาก็ถือขวดโหลที่เต็มไปด้วยเงิน ในไม่ช้าเราก็ขุดสิ่งที่เหมือนกันขึ้นมาอีกเป็นโหล ฉันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง จำนวนนี้ไม่เพียงแต่พอสำหรับค่ายาเท่านั้น แต่ยังเพียงพอสำหรับการผ่าตัดของฉันด้วย ฉันสามารถฟื้นตัวได้อย่างสมบูรณ์ หัวของฉันเริ่มหมุนอีกครั้ง แต่คราวนี้จากความสุข